โต๊ะตรงตรงนี้ก่อน
พี่พี่เดียกลับเลยเหรอ
ตรงนี้แล้วตกมา
พี่เดียกลับเลยเหรอ
ครับพี่
อ๋อไปแล้วกลับเลย
ไปแล้วกลับเลยไม่ค้าง
อืม
ใช่ใช่
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมโทรหาพี่
ก็ก็อย่างนี้เดี๋ยวเดี๋ยวจะพูดเดี๋ยวผมโทรไป นะครับนะครับนะครับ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  ระวังทับนิ้วนะ เอ่อเก้าอี้นี้ไม่ได้เดี๋ยวเก้าอี้ไม้มา เก้าอี้หักครับ นั่นแหละมึงยืนมันจะหักครับเก้าอี้ไม้มา
หักมาหัวแตกเลยฮะ
ท่านั้น ท่านั้นเลยต้องจับนี้ขึ้น
เดี๋ยวเดี๋ยวข้างหน้าเดี๋ยวเดี๋ยว
สองสาม
เดี๋ยวหักเสียของ
เอ่อ น้องน้องน้องดัน ค่อยๆดันมาดันมานี้เลยดันตรงๆ
อย่าให้หักนะ
ดันมาเออดันมาเรื่อยๆดันมาดันมา
ลองดันตรงหน่อย
โอเค
ลองนี้ขยับ ดันขึ้นนะ ดันขึ้นลองเฉย ขยับได้ไหม ได้อยู่ท่านี้เลยนะ เดี๋ยวท่านี้นะแล้วให้มันค่อยๆย่อรับข้างล่างได้ เอาท่านี้นะ ถ้าเอ็นเยอะยกไม่ได้
ไอ้คนหนึ่งนะอีกอีกสองคนเนี่ยขึ้นเก้าอี้คนละตัวครับ
ต้องขึ้นชั้นหนึ่งก่อนเนี่ย
ต้องแข็งแรงเลยเนี่ย แล้วรอรับเนี่ย สองคนเนี้ต้องแข็งแรงรอรับตรงนี้
มึงไม่ใช่มึงไม่ใช่ตัวเลือกที่ดีเลยที่บอก
เฮ้ยเอาคนที่แข็งแรงดีกว่าไอเอิร์ธเดี๋ยว
ไม่เป็นไร
ได้ตรงนั้นได้
ก็แค่มันลองประคองชั้นหนึ่งแล้วก็อีกคนที่เหลือรอง
ไอไอเอิร์ธมันชอบซุ่มซ่ามที่สุดแล้วในในในบริษัทอะแล้วไม่ให้เดี๋ยว
ต้องรับทรงนี้นะ
หักชำรุดมา
พี่
ไอ้นี่ของมูลค่า
ป๊อปป๊อปลงมาข้างล่างดีกว่าป๊อปป๊อปยกไม่ได้ไม่สุดป๊อปป๊อปมารอข้างล่างดีกว่าครับรอรอรอรับเอาคนตัวใหญ่ขึ้นไปข้างบน
ไม่พี่จะบอกป๊อปตัวเตี้ยใช่ไหม
ไม่ตัวเล็ก ไม่เตี้ยไม่เตี้ย
<laughs>
เมื่อก่อนวันนั้นใช้สิบคนนะจำไม่ผิด สิบคน แล้วก็แล้วก็
พี่แขนแขนแขนจะหักไหมอะพี่ตะโยงนะ
ยกอย่างนั้นถูกแล้วแต่ยกเข้าไปข้อไหนนี่ นั่นแหละถูกต้อง แล้วก็ยกตรงนี้ ปีกปีกในอ่าปีกในเดี๋ยวเอาเอา
เฮ้ยปีกปีกในไม่เหรอจับปีกนอกไหมปีกใน
ปีกในปีกในปีกข้างในนั่นแหละ
เดี๋ยวแหวะเดี๋ยวแหว่ง เออปีกในสุดเลยปีกในสุดเออ
หนึ่งสองสาม
test ก่อน เอาเลยเหรอ
เอาตั้งก่อนแล้วก็แล้วก็ค่อยๆเอาฐานชะลอลงมา เดี๋ยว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 
ที่ถามเนี่ยเมื่อกี้ test จะเอาเลยเรื่องถามเนี่ย
เสื้อตัวเมื่อกี้เนี่ยเสื้อตัวเมื่อกี้อยู่ไหนวะ เสื้อตัวที่ทิ้งเมื่อกี้เนี่ยที่ยกมาเมื่อกี้เนี่ย
องค์บัลล่ม
ไม่เก็บ
สองเมตรกว่า
เอาหมอนก็ได้หมอนมาก็ได้ ไม่ไม่คุณยกเสร็จแล้วต้องมีคนรอรับตรงนี้เลยรอรับฐานท่านอ่ะรอรับเท้าท่านอ่ะ
ข้างล่างนี่ก็ได้เนี่ย
เอาเอาเรียงเรียงรอตัวใหญ่ๆตัวใหญ่
เอาหมอนรองใช่ไหมครับ
ใช่ที่เอาหมอนรองแล้วรับรับท่าน
นี่จะเอาลงเลยใช่ไหมครับ
ลงเลยลงเลยค่อยๆลงมาแล้วค่อยชะลอค่อยๆรับ เอาหมอนรองเออ
ค่อยประคองหลัง
ประคองนะ
ดินค่อยก้ม
นี่ค่อยๆช้าๆเอาเก้าอี้รอรับนี่เก้าอี้รอเอาระวังเก้าอี้ก่อน เอาหมอนรองไว้หมอนรองไว้นั่นแหละนั่นแหละ
ประคองหลังไว้
อย่าให้อย่าให้ขูดอย่าให้ขูด
เลยพิงได้เลย ช้าๆค่อยๆ
เออไม่ต้องพิงอะตั้งดีกว่าตั้งดีกว่าพิงเดี๋ยวไหล ตั้งดีกว่าพิงเดี๋ยวไหลเดี๋ยวไหลพิงเดี๋ยวไหล
จับไว้นะไอ้จับจับไว้อย่าง
พี่เจนขออนุญาตเดี๋ยวเอา เอา นี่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 สไลด์ให้ท่านนอนเอาหมอนไม่ไป เอาหมอนไม่ไป
โหองค์นี้สวยมากเลย ศิลป์อลังการงานสร้าง
รอรอนี่นี่
องค์นี้หน้าท่านสวยมากเลยนะ
หลังประคองไว้ก่อนเดี๋ยวขามาตรงนี้
อ่าถูก
หลังประคองไว้ ขามาเนี่ยยก
ค่อยๆหมุนนะค่อยๆหมุนนะ อันนี้
ครับเจ้านายครับ
อันนี้ต้องมีสามร้อยปีนะครับยุทธยา
โต๊ะ
โอ้โหหนักมากเลยนะ
ตอนนี้โทรหาพี่หมูแล้วเขาบอกว่า เจ้านาย
สมัยอยุธยานะผม
โอเค
ไม่หักครับ อันนี้เนี่ยน้องมันอยู่ในไลฟ์สดอยู่ที่ร้านกำลังยกพระบูชาร้านผมอยู่
สุดยอด
พันเลยไหมแล้วก็เอาฐานลง
รับทราบครับ
ต้องนอนไป
ได้ครับ
พระบูชาสมัยอยุธยา
ต้องนอนไปท่านี้แหละ
ต้องนอนไป
เพราะมันไม่มีพื้นที่จับเลยครับ
นอน
ยกไป
นอนไปจะได้ช่วยกันเยอะ
อีกองค์หนึ่งนอนยังไม่ได้เอามา
ต้องเขียนนี่
ใช่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้คนวิ่งมาให้เดี๋ยวให้คนวิ่งมาให้
เหรียญอะไรเจ้านาย
เดี๋ยวให้คนวิ่งมาให้
ไม่เหรียญอะไรสองเหรียญที่เจ้านายเขาซื้อไปด้วย
ต้องไปดูผมจำไม่ได้แล้วเดี๋ยวให้คนวิ่งมาให้
ได้ ได้ครับได้ครับได้ครับ ได้ครับ ครับ อ๋อครับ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 รับทราบครับ
พระบูชานะครับอ่าสมัยอยุธยานะครับ สามร้อยกว่าปี
พรุ่งนี้เช้ากลับยี่สิบเอ็ด
ก็ได้นะพันแล้วก็ยกไปเลยมัน
แล้วแล้วไงต่อ
เออไม่ผมไม่ต้องพันหรอกคุณคุณรถเอารถมา
รถตู้มันใส่ได้อยู่
ใส่ได้ต้องต้องเอาต้องเอาเอาเบาะเอาเบาะเบาะรองวางไปเลย
แล้วนอนวันนี้
เออเดี๋ยวกระแทกต้องลองไม่ให้กระแทกเลยเดี๋ยวเป็นรอย
เอาที่นอนมาอยู่
อ๋อโอเคที่นอนโอเคเลยจบเลย
เผื่อง่วง
สวัสดีพี่บู้ด้วยครับสวัสดีพี่ท่านด้วยครับ
อันนี้ไว้ก่อน
อันนี้อยุธยาใช่ไหมพี่นัท
อยุธยาครับ
พระบูชาสมัยอยุธยานะครับ
เก๊ไม่ได้
อยุธยานี่กี่ปีพี่
โอ้องค์นี้ต้องมีสามร้อยเกินครับ
สามร้อยปีขึ้น
เกินแน่นอนสามร้อยปีนี่เกินแบบ
สามสามร้อยกว่าปี
พระศกเรียกพระศกหนามขนุน
หนามขนุนใช่
แล้วพระเก๊ในพระศกเนี่ยมันจะไม่มีดินที่เบ้าเราสังเกตหรอครับ
อืม
เนี่ยมันจะมีดิน
อ๋อนี่นี่ของแท้จะมีดินขี้เบ้า
ของเก๊มันไม่มี
นี่ สามร้อยกว่าปีนะผมเกตหนามขนุน
สามร้อยนี่อัพ
สามร้อยปีขึ้นนะ
อัพ
อืม
เพราะว่ารัตนโกสินทร์นี่ก็สองร้อยกว่าแล้ว
ใช่ องค์นี้เดี๋ยวจะไปตั้งประจำบริษัท เราจะไปตั้งบริษัทใหม่นะพี่ๆทุกคนพอดีซื้อซื้อตึกใหม่ไว้ที่ทาวน์อินทาวน์
ปางที่หลวงปู่บุญ
อืม
ท่านเปิดตำราพิชัยสงครามซึ่งตำราพิชัยสงครามเนี่ยถ่ายทอดมาจากสมเด็จพระวรรณรัตน์วัดป่าแก้ว
อืม อืม
ให้แกะพระปางนี้
อืม
เพื่อบรรจุดวงชะตาของคนที่อยากจะให้องค์พระคุ้มครองท่านก็จะห้ามห้ามสิ่งที่ไม่ดี
อ๋ออย่างนี้เราเอาเราเอาดวงชะตาเราใส่เข้าไปได้เลยพี่
เอ่อถ้าเป็นถ้าเป็นถ้าเป็นยุคของหลวงปู่บุญเนี่ยท่านจะทำเป็นพระไม้
อ่า
ไม้โพธิพาน
ครับ
ฐานเป็นไม้ขนุน
ครับ
เกศเกศเป็นราชพฤกษ์
ครับ
นะครับเดี๋ยวผมหยิบให้ดูจะเหมือนกันอย่างนี้เลยก็มีเพชรไว้
ใช่สามร้อยกว่าปีช่างสมัยก่อนเขาวิจิตรศิลป์มากนะครับช่างคนคนโบราณหล่อพระนะครับมาวิจิตรศิลป์สวยงามนะครับแล้วก็เก่งมากนะครับช่างโบราณนี่เป็นช่างที่เก่งมากนะครับหล่อพระได้ปานีตมากนะครับ หล่อพระได้ปานีตและเนียนกิ๊บเลยนะ
อันนี้เรียกพระบรรจุดวงชะตาพิชัยสงครามไหมปางเดียวกันเห็นไหม
ใช่ใช่
อืม ข้างในก็จะบรรจุดวงไว้อันนี้อันนี้อันนี้เป็นดวงของผม
บรรจุดวงเนี่ยต้องเขียนอะไรใส่
ก็ต้องเขียนเป็นยันดวงแล้วก็ข้างในก็ต้องมีพระธาตุใส่มีไข่เสมามีนพเก้ามีเงินมีทองมีเหรียญมงคล
อืม
ตำราวันนี้ที่ที่ยังทำได้อยู่ก็วัดโพผักไห่
พระพวกให้
หนึ่งองค์องค์ละประมาณสามสี่หมื่นบาทแต่อันนี้เป็นพระที่ body เป็นของหลวงปู่บุญ
อืม
แต่ดวงเป็นดวงของผมข้างใน
อืม
ก็จะจะใช้คติเนี้ยนี่คือคติที่สืบต่อมาในสมัยอยุธยา
ครับ
สมเด็จพระนรรัตน์วัดป่าวัดป่าแก้วคืออาจารย์ของพระนเรศวร
อาจารย์ของพระนเรศวร
ถูกต้อง
บอกให้ทำยันดวงตัวเองบรรจุใส่ใต้ฐานพระ
ใช่
ฝั่งเดิมเราที่เราออก ได้บอกบอกได้
นี่นะครับเป็นยันดวงเอ้ยเป็นพระบูชา ที่ค่อนข้างที่จะหายากพระองค์นี้สวยมากนะครับองค์นี้สวย ศิลป์แบบงดงามมากองค์นี้หน้าตาองค์พระนี่แบบค่อนข้างจะสวยมาก พี่
ห้าร้อยไปเอา
แล้วทำไมองค์นี้หนา
อะไรนะครับ
ทำไมองค์นี้หนา
ต้องหนาสิครับถ้าไม่หนามันก็ทะลุสิครับ
ส่วนใหญ่อยุธยาเขาจะทำบาง
ถ้าบางเป็นพระบูชาเล็กๆอู่ทองถ้าบางเป็นอู่ทองจะลึกกว่านี้
อืม อืม
อู่ทองนั่นประมาณหกร้อยปีอัพ
สวัสดีทุกคนด้วยครับสวัสดีทุกคนนะครับ นี
อันนี้ก็หนัก่นะ
อันนี้ฐานอันนี้ฐาน
โคตรหนักเลย
อันนี้ฐานนะให้ดูฐานฐานฐานนะผม
ฐานอยุธยาเนี่ยให้ดูตรงนี้
ปึ๊กเลยดูฐานเนี่ยโอ้แต่ว่าพี่ดูดิจะร้าวแล้วนี่ต้องยกดีๆนะ
ย่อมุมเนี่ย ย่อมุมเนี่ยฐานนี่ย่อมุมเนี่ยอยุธยาเนี่ยจะย่อมุม
ย่อมุมคือไงอ๋อจะเป็น slope เข้าอ๋อ
ตัวลบเข้าไปแล้วแล้วดูบัว บัวแบบนี้คือบัวอยุธยาบัวที่มีแทรกกลีบแล้วก็แยกปีกแบบนี้
อืม
ถ้าบัวรัตนะจะปีกกว้างไม่ได้แทรกกลีบแบบนี้
แต่อันเนี้ยสำคัญเลยไม่ดีแตกเลยเนี่ยเพราะนี่ร้าวแล้วเนี่ย
เขาเขามีดินสมานอยู่ข้างใน
ไม่จะประชนไม่ได้นะชนปุ๊บแตกหักหมด
ไม่ขยับเลย
ไม่ไหวแล้วไม่ขยับหรอกพี่
ไม่ขยับเลยใช่ไหม
ไม่ขยับหรอกหนักหนัก
คือข้างในมีดินเกาะอยู่ครับจริงๆจะไม่ได้หลุดง่ายๆหรอก
โหแต่ว่าแต่ว่าตู้นี่แข็งมากเลยเนี่ย
เพราะผม
หุ้ย
ผมทำเพื่อจะตั้งตั้งใจให้ตั้งพระบูชาโดยเฉพาะ
เปิดเปิด เปิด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 
เปิดได้เปิดได้เปิดได้นี่ข้างในข้างใน
โอ้ทำไมรับน้ำหนักได้อ่ะ
กระจายไง
ก็ใช้แผ่นไม้เลยตั้งใจใช้แผ่นไม้ใหญ่ๆ
กระจายน้ำหนักไง
ฮะ ไม่ปุ๊กลงเลยเหรอ
คือคือถ้าไม่ถ้าไม่ได้ลงตรงกลางนะคือลงขอบเนี่ยมันจะมีที่รับอยู่ มันมีขอบรับอยู่แต่ถ้าตรงกลางพอดีอาจจะ อาจจะอาจจะแต่ที่ผมใช้แผ่นไม้ใหญ่เลยนะแผ่นไม้หนา
ไม่รู้
ที่นั่งสบาย
ตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่ ห้างพันทิพย์นะครับห้างพันทิพย์ งามวงวานนะครับสวัสดีพี่คนด้วย ที่อ่าอะไรนะสวัสดีพี่ติ่งพญาไม้ครับ พี่บู้บอกอยากอยากได้พอดีเลยนะครับผม ตั้งตรงไหนครับทีนี้ก็นั่นนะทีเดี๋ยวจะเอาไปตั้งประจำบริษัทใหม่นะครับบริษัทใหม่ที่ซื้อเอาไว้เป็นตึกแปดชั้นนะก็จะเอาเป็นองค์ตั้งเป็นองค์ประธานตั้งไว้ที่บริษัทเลยนะครับองค์ใหญ่เริ่มเลย สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับใครเข้ามาแล้ว นะครับ กดไลค์กดแชร์ พาพี่ๆทุกคนมาดูพระสวยๆ
วันวัน อนาคตอ่ะอันถ้าเกิดว่า ถ้าอันมีสถานที่ที่เป็นส่วนกลางอ่ะ แล้วใครที่เขาเชื่อมั่นนี่คือพระที่สมบูรณ์มาก
อืม
แล้วก็อย่างที่ผมบอกก็ถือคติว่า ปางห้ามสมุทรหรือห้ามยาก
ก็คือเดี๋ยวผมอ่ะจะให้ เอฟ ซี ผมทุกคนอ่ะเขียนดวงมาเลย
ถูกต้อง
แล้วผมก็จะบรรจุในใต้ฐานพระแล้วผมก็จะเก็บเดือนละเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทให้เช่ารายเดือนไงให้เก็บอ่าเสียบไว้ไง
แล้ว เราสวดให้เอาพระมาสวดทำพิธี
อ่า เสียบไว้ต้องเช่าสถานที่ไง
จบแล้วอย่างนี้ถูกต้องแล้ว
ก็ก็เขียนดวงมาเอาโอเคจ่ายเท่าไหร่เดือนละเก้าร้อยเก้าสิบเก้าอ่ะเราก็มาบรรจุให้ก็เดือนหนึ่งก็เก็บเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
ไม่อันทำองค์เล็กสิครับ
อ่า
หล่อเป็นองค์เล็ก
ผมเช่าเป็นรายเดือนดีกว่าพี่
จริง
เป็นรายเดือน นะใครจะเสิร์ฟ ใครใครจะเสริมดวงเสริมดวงให้เขียนมาให้เช่าเดือนละเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท เฮ้ยเป็นไงความคิดสุดยอดแบบความคิดนักธุรกิจเลยนะเออนะ เสียบไว้ใต้ฐานให้เลยนะ
ตอนซื้อ
เออพอหมดสัญญาก็ดึงออก
จ่ายรายปีแค่ไหนครับ
ล้านแปดนะ
เอออืม
มีครับ
พี่เดียวบอกพี่เช่าเดือนเดียวนะ เออเพราะว่าเป็นปางห้ามเขาเรียกห้ามสมุทรใช่ไหมพี่ปางห้ามสมุทรเขาเชื่อว่าให้เอาดวงเนี่ยใส่ไว้ในใต้ฐานนะครับนะแล้วอะไรที่ไม่ดีก็จะ ไม่ไม่ไม่เข้ามาถึงเรานะครับผม
จริงๆอะปกติเนี่ยถ้าเกิดในความในความคิดผมเนี่ยห้ามสมุดคือยกมือเดียว
อันนี้ปางอะไร
แต่เนี่ยจริงห้ามญาติทั้งสองฝ่ายไม่ให้ทะเลาะกัน
ห้ามญาติ
ทั้งสองฝ่ายไม่ให้ญาติข้างหนึ่งตกกันแพ้กัน
บอกอย่าบอกว่าอย่าอย่าเพิ่งยืมตังค์นะเพราะว่าตอนนี้กำลังหมุนอยู่เหมือนกัน
ชอบทะเลาะกันเพื่อแย่งแหล่งน้ำแล้วแล้วเป็นแล้วคือฆ่ากันยกตระกูลเลย
อ๋อ
อันเนี้ย
อ๋อ
หมายความว่า ปางเนี้ยคือเป็นปางห้ามภัยพิบัติทั้งหมดที่จะ
ห้ามภัยพิบัติทั้งหมดปางห้ามภัยพิบัติทั้งหมด
ที่จะมาจากทุกทิศ
สวยมาก
แจกฟรี แต่ต้องยกคนเดียว
ยกคนเดียวเหรอนักกล้ามยกขึ้นไหม
โอ้โห ยกยกคนเดียว
ไหนอ่ะ
เฮ้ยนักกล้ามยกได้ไหมแบบพวกที่เล่นเวทใหญ่ๆอ่ะ
ได้นี่ ไม่มีทาง
อุ้มอุ้มอุ้มอย่างเงี้ย เหรอ หนักขนาดนั้นเลยเหรอ
ผมว่า ผมว่าเกินร้อยห้าสิบโล
เกิน
โอ้โหเกินแน่
เป็นเปี้ย
เออ
ตึงเลยแขน
เกิน ใครแบกได้คนเดียวก็ให้เขา
ให้เลยเหรอ
สามหมื่นไหม
ให้สามหมื่น โอ้โหแต่ว่า องค์มันล่มเลยใหญ่จริงฐานดีกว่าใครยกฐานได้คนเดียวให้เลย เออฐาน
เมื่อกี้ดันยังไม่กระดิกเลย
เออฐานดีกว่าพี่ทุกคน
อันนี้อันนี้อันนี้ยังโยกว่ะ
ใครยกใครใครยกใครยกฐานใครยกฐานพระได้ผมให้เลย
เออ
ผมว่ามัน มันถูกน้ำหนักกดมันนานๆแล้วมันพื้นมันจมหมดแล้วอะ
เออ แล้วแล้วมันดินด้วย
เออใครยกฐานพระได้เอาไปเลย สุดยอดครับปาห้ามยืมตังค์ตอนนี้เราอยู่กันที่ชั้นสอง งามวงวานนะครับห้างพันทิพย์นะครับผม ห้างพันทิพย์พลาซ่านะครับ ผมก็มา เอาพระบูชานะครับที่ซื้อเอาไว้นะครับก็ชุดที่เหมา พระพี่นัทแฟนพันธุ์แท้นะครับที่เหมาไปสิบล้าน เหมาไปสิบล้านนะครับก็เลยไม่ได้จะยกจะมายกหลายรอบแล้วก็ไม่ได้ยกสักทีนะวันนี้ก็เลยมายกเอากลับไปตั้งที่ไว้ที่บริษัทนะครับเพราะว่า จะไปตั้งไว้เป็นองค์ประจำบริษัทนะครับเป็นองค์ยืนบัลล่มเลยนะครับองค์ใหญ่มากสูงสองเมตรกว่านะครับก็ยกก็ต้องใช้คนเป็นสิบคนนะต้องใช้เป็นสิบคนนะครับไม่งั้นยกไม่ขึ้น
โหบนสั่นอย่างเจ้าเข้า
อ่าใครเข้ามาแล้วทักทายกันนะครับผม รอเสียสร้างดูผี <laughs> วัดป่าของหลวงพี่ที่ว่างอยู่นะ <coughs> อันนี้จะตั้งไปเป็นองค์ประจำบริษัทนะครับองค์นี้พี่นัทเขาขายผมสองล้านนะครับก็อยู่ในชุดที่เหมาสิบล้านนะครับแต่ว่าองค์เนี้ย องค์เนี้ยประเมินราคาที่เขาขายผมสองล้านบาทนะครับสองล้านบาท
หกสิบโล สี่ร้อยเมตร เกือบครึ่งโล
สมเด็จโต อ๋อองค์นี้ใช่ไหม ผมอยากได้อยู่เหมือนกันนะเนี่ยเขาจะขายแสนกว่าบาท
กลัวเขาตายกลัวเขาแพ้แล้วเขาช็อก
เป็น เป็นเป็นงานหล่อของศิลปินนะครับผม เป็นงานปั้นของศิลปินนะครับหล่อด้วยบลอนซ์ใช่ไหมพี่
ใช่ครับงานบ้านศิลปิน
หล่อด้วยบลอนซ์หล่อด้วยบลอนซ์
ถ้าองค์นี้องค์นี้ทุนทุนแสนหนึ่งใครเช่าแสนสองผมแถมไอ้นี่ให้คนหนึ่ง มังกรจอมเอาเปรียบเนี่ยผมแถมให้เลย
<laughs> อำนาจเนี่ยอำนาจ
เดี๋ยวมีชื่อศิลปินเนี่ย
อ๋อนี่เป็นงานโอ้โหแต่ฝีมือมากเลยนะ โคตรโคตรสวยเลยนะพี่นะสวยมากเลยดูดิ
สวยมากสวยมากสวยมากอันนี้เป็น
เนี่ยเป็นเป็นงานบอนนะผม
เอ พี นะ เอ พี มีเก้าชิ้น
สร้างเก้าองค์ในโลก
ใช่ครับ
สร้างเก้าองค์ในโลกนะครับก็ขนาดตั้งโต๊ะสวย ทำไงถึงรวยครับ ทำงานสิครับผม
เลขสามองค์ที่สาม
ทำยังไงถึงรวยต้องทำงานถ้าทำงานรวยแน่นอน หุยองค์นี้ของใครอ่ะ องค์นี้ของฮะ เหรอพระอะไรอ่ะ โอ้ยหน้าสวยมากเลยทุกคน
ศิลปินที่ที่หลวงพ่อโตนี่ชื่ออะไรนะครับ ศิลปินที่ปั้นหลวงพ่อโตชื่ออะไรนะ
เฮ้ยองค์นี้สวยทุกคน องค์นี้สวย
อาจารย์ พิเศษมณี
องค์นี้สวย
อาจารย์สาวุพิเศษ
ทำงานรวยช้าแต่รวยแน่นอนครับนะ พี่ติ่งเอ้พี่พี่พี่นัทนี่พระอะไรอะ ราชการ
ราชการยุคประมาณรห้า
บางแล้วนะ
บางครับบาง
เอฟ ซี บอกชอบมากครับนะชอบดูพระ เกียรติถอดได้ ดินไทยเปล่า โอ้โห โอ้ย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  อ๋อก็ไม่ลึกมาก
เขาปอก
ไม่ลึกมากใช่
แล้วก็ ลอกทำสำลอกดินออกเพราะว่าเมื่อก่อนคงมีบรรจุอะ
อืม
สภาพวันนี้มันยังบรรจุ
หน้าเนี่ยเขาแต่งขึ้นมาใหม่ป่ะสันจมูกจมูก
โอ้ ผมว่าแต่งใหม่
เนาะขัดให้หน้าขัดให้หน้าเนี้ยบอืม เพราะขึ้นเป็นสันเกินนะนะ
อ๋อไม่ของของยุคเก่าเขาก็จะพอมีบ้างนะที่เป็นอย่างนี้
เนี่ย เออเขาก็ขึ้นนะเออเนี่ยนะ
แต่อย่างอันนี้เดิม เนี่ยเขารักษา
เขาขึ้นแต่งให้เป็นสันเนี่ยเขาเซาะเซาะเซาะเข้าไปนะ
อันนี้เดิม เนี่ยเดิม อืม
โหแต่แต่งมาแล้วสวยนะ
แต่สวยสวยสวย
แต่งมาหน้าเหมือนการ์ตูนเลยหน้าหน้าแบบสวยมาก
คือคือพระพระ พระท่านเดิมต้องมีเค้าโครงดีอยู่แล้วถ้าไม่ถ้าไม่มีเค้าโครงดีอยู่แล้วมันแต่งยังไงก็ไม่ได้
อืม อืม
ถ้าหน้ามันเบี้ยวอยู่แล้วมันแต่งยังไงก็ให้ตรงก็ไม่ได้
เฮ้ยจะหักหรือจะแตกวะน่ะแตกนั้นน่ะ ยกอย่างนั้นไม่ได้นะน่ะ
ไม่มันมีก้านอยู่ข้างหลัง
อ๋ออ๋อตกใจหมดยกไม่ได้นั้นก้านงอแน่
ไม่ได้มีเราที่ขยับนี่เฉย ติดไง เลื่อนอ่ะ เลื่อนเลยเดี๋ยว
ทำคลิปเยอะๆชอบมากครับนะ
ประคอง
เอฟ ซี บอกให้ชอบทำคลิปซื้อพระนะครับ
ขยับแล้วฐานขยับแล้ว จมอยู่ใน
เอฟ ซี บอกชอบ
ไม่รู้ฐานกับองค์อะไรดักกว่ากันเลย
กำลัง ผมว่าฐาน
ฐานหนักกว่าองค์พระนะผม
ผมว่าฐาน
ฐานหนักฐานหนักกว่าองค์พระองค์พระก็โอ้โหแต่องค์พระก็ต้องมีร้อยห้าสิบโลขึ้นนะครับ
ต้องต่ำต้องต่ำ
จมลงไปในนี้
องค์พระต้องมีร้อยห้าสิบกิโลขึ้น
ใช่จมตามไป มีหัวที่ยกอยู่
ใช่
แล้วเราจะเอาลงไปยังไงอ่ะ
นี่เข็นนี่เอารถขึ้นมาที่นี่ครับชั้นเนี่ย
แล้วเข็นยังไงอ่ะ
ก็เดี๋ยววางตั้งไงประคองเอาคนประคองแล้วเข็นเอา
เดี๋ยววางได้วางได้ อันนี้ก็เข็นได้อันนี้ยืนยืนไปไง
ยืนแล้วก็
ยืนไปอ๋อยืนยืนไปยืน
ยืนแล้วเข็นไป
เดี๋ยว คืนนี้นี่กี่โมงแล้ว สี่ทุ่ม พี่พี่ทุกคนครับสี่ทุ่มนะครับวันนี้สี่ทุ่ม สี่ทุ่มเจอกันในไลฟ์สด พระเครื่องอันโอกิก็คือไลฟ์สดเพจที่พี่ๆทุกคนดูอยู่ตอนนี้นะครับพอดีวันนี้ได้พระมาเยอะมากเลย วันนี้ได้พระมาหลายองค์เลยได้พระมาแบบว่าเป็นร้อยองค์เลยนะครับเยอะมาก มีแต่พระหลักพระยอดนิยมทั้งนั้นเลยนะครับ วันนี้ได้พระสวยๆมาเยอะเลย นะครับเดี๋ยวเราเจอกันสี่ทุ่มตรงนะครับที่เพจนี้เลย ที่เพจนี้นะครับพี่ๆท่านใดอยากจะได้พระสวยๆพระดีๆก็เดี๋ยวสี่ทุ่มตรงมาเจอกันเลยนะครับนะสี่ทุ่มสี่ทุ่มตรงนะครับ มีพระตั้งแต่หลักหมื่นต้นๆไปยันหลักหลายๆล้านเลยนะครับเดี๋ยวมาเจอกันสี่ทุ่มตรงนะครับพระเพียบเลย
ไอ้บูมเป็นลม ไอ้บูมนี่นั่น
โอเคครับ
วันนี้พี่อั๋นมาเหมานัดอีกแล้ว
อ่าสี่ทุ่มตรงสี่ทุ่มตรงนะครับสี่ทุ่มตรงเป็น
ถึงขั้นดมยาดมเลยทีเดียว
ลมจับ <laughs> โอเคครับพี่ทุกคนครับสี่ทุ่มตรงเจอกันนะครับสี่ทุ่มตรงมาเจอกันได้พระมาเยอะมากแล้วเดี๋ยวเจอกันในไลฟ์นะครับสี่ทุ่มตรงโอเคนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ